ในโลกของแพทย์แผนปัจจุบัน ยาที่ใช้รักษาโรคจะต้องผ่านการทดลอง ผ่านกระบวนการวิทยาศาสตร์ ผ่านองค์ความรู้ที่จับต้องได้ แต่ลึกลงไปในป่าลึก ในหมู่บ้านที่แสงไฟไม่เคยส่องถึง ยังมียาอีกชนิดหนึ่งที่ไม่เคยมีในตำรา ไม่มีเลขจดสิทธิบัตร ไม่มีงานวิจัย ไม่มีแม้แต่ชื่อของคนคิดค้น มันคือ ยาผีบอก เล่ากันว่า ยาผีบอกไม่ใช่ยาที่มนุษย์เป็นคนคิดค้น แต่มันคือ ยาที่ผีหรือวิญญาณของคนตาย มาบอกกับผู้มีญาณ ในอดีต เมื่อคนในหมู่บ้านเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงที่รักษาอย่างไรก็ไม่หาย หมอยาโบราณบางคนจะทำพิธีเรียกวิญญาณ พวกเขาจะนั่งกลางวงขัน หันหน้าไปทางทิศตะวันตก จุดธูปจุดเทียน แล้วตั้งจิตขอความช่วยเหลือจากผู้ล่วงลับ วิญญาณจะมากระซิบสูตรยาให้ บางคนมาในความฝัน บางคนเห็นนิมิตเป็นภาพ บางคนได้ยินเสียงกระซิบกลางค่ำคืน เปลือกไม้ที่ไม่เคยมีใครใช้ สมุนไพรที่ต้องเด็ดในคืนเดือนดับ หรือแม้แต่น้ำจากบ่อที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ นั่นแหละคือส่วนผสมของยาผีบอก ไม่มีสูตรตายตัว ไม่มีวิธีปรุงซ้ำ แต่คนที่กินเข้าไป กลับหายดีเหมือนไม่เคยป่วย แต่ทุกอย่างมีราคาของมัน มีกฎ3ข้อของยาผีบอก 1. ห้ามบอกใครว่าส่วนผสมมีอะไร 2. ห้ามเก็บยาข้ามคืน 3. ห้ามนำไปให้ใครใช้ซ้ำโดยไม่ได้รับการอนุญาต ว่ากันว่า ยาผีบอกทุกขวดทุกหยดมีเจ้าของ และถ้าคุณละเมิดข้อห้าม ไม่ใช่คนไข้ที่ตาย แต่เป็นคุณต่างหากที่ต้องชดใช้ หนึ่งในเรื่องเล่าที่น่ากลัวที่สุดคือ เรื่องของหมอทิมในจังหวัดชัยภูมิ หมอทิมเคยช่วยชีวิตเด็กหญิงคนหนึ่งที่เป็นโรคประหลาดจนโรงพยาบาลตัดใจ เขาเล่าว่า กลางคืนวันหนึ่ง เขาได้ยินเสียงผู้หญิงแก่พูดในความฝันว่า ใช้รากไม้สามปล้องที่งอกตรงใต้ต้นตะแบก ต้มกับน้ำจากแม่น้ำตอนตี 4แล้วให้กินก่อนฟ้าสาง เด็กคนนั้นหายดีใน 3 วัน แต่ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา หมอทิมถูกพบเป็นศพในป่า มือของเขาถูกมัดแน่นด้วยเชือกปอเก่า ที่ริมปากมีคราบยาสีดำไหลออกมา จนทุกวันนี้ไม่มีใครกล้าพูดถึงหมอทิมอีกเลยในหมู่บ้านนั้น ยาผีบอก อาจไม่ใช่ยา แต่มันคือสัญญา สัญญาระหว่างโลกของคนเป็นกับโลกของคนตาย คุณอาจไม่เชื่อ แต่ถ้าคุณเจ็บป่วยจนไม่มีทางเลือก แล้วใครบางคนในความฝันมายื่นสูตรยาให้คุณ คุณจะกินมันไหม นี่คือใต้เงาไฟ ตอนหน้าเราจะพาไปพบคนที่ยังมีสูตรยาผีบอกอยู่ในมือ และเขากำลังจะใช้มันอีกครั้ง